กะลินยังเขียนป้อนเอาก่อนสอง น้อมใจใส่จุดประสงค์ ให้ดำรงต่อเนื่อง หมอลำเรื่องต่อนิทาน ศิลปะพื้นบ้านให้คงอยู่บ่มีโต มรดกอีสานไทยให้ซาไก่ลือกองวงแพ้วเผาแสงทองสิขอดำลงไว้ ศิลปะวัฒนธรรมไทยรักษาไว้คงคู่ วงการหมอลำมูแฟนตามเชียร์บ่เบื่อยองขอย่อไว้ ละลึกคุณ
เที่ยวหากันจนแก่นคน บ่ได้วันอุปสรรคใกล้หรือไกลยังคอยทักบ่ละไลใจเอิน พอศรัทธายังตามเอินมีงานการให้วันใส มันอบอุ่นสวงใน นั่นปานใด ยังปราบปลื้ม บ่ลืมได้สัวนิลานเออเออเออนี่นอ พี่น้องเอ๋ยเป็นปีมาตาสองข้างมองบ่เห็นได้นั่งเจ้า เข้าและน้ำลูกเมียป้อนจังได้กิน แต่ก่อนนั้นผมเป็นสร้าง รับเหมาก่อสร้างตึกสี่สั้นห้าสั้นโรงแรมใหญ่ให้เทค เฮาเสื่อมเหล็กล่นใส่ตาทั้งสองเบื้อง ไฟตะเกียงดับแล้วมองบ่เห็นเป็นเรื่องใหญ่ สิไปไสก็บ่ได้นอนหลี่อยู่แต่เฮือน มีลูกสองคน ซื้ออ่อนอนงกับทรงศักดิ์ ไก่สิเรียนจบม.ปลายแล้ว สิเอาเงินใส่น้อส่งเรียนต่อมหาลัยโอ้ยจะแม่นเกิดหลายเด้
ลูกหลาผ้าพอนางสกอนลูกเด้อ
มาไอ้ชยง
จับคอแน่ละลูก
นั่งสะก่อนอาย นั่งปรึกษากัน
โอ้ยจะเป็นมันยากเนาะควบว่าเฮากระได
แนวแบบ ครอบครัวเฮา ขาดเสาหลักไปคือไอ้ชยง ตะกี้ก็เหตุการณ์เหตุงานส่งเสียครอบครัวอยู่ดอกพี่น้อง ซุมื้อนี้ผัวผู้ขากับมาตาบอด ค่ากินค่าใส่แต่ละมื้อแต่ละเว้น ก็ต้องจ่าย เป็นจะได้ละลูกหลา อ่อนอนงทรงศักดิ์
จ้าแม่
ทางลงหลับลงเรียนเป็นจะได้ลูก
แม่จ๋าพ่อจ๋า
ว่าจะได้ละลูก
เงินค่าเทอมนั่น อาจารย์เพิ่นทวงแล้วเด้จ้า เหลือหนูสองคนน้องกับพี่บ่ทันจ่ายทั้งสองคน
เฮ็ดจังไดล่ะแม่ย่า
หมู่เขาเจ้าพากันจ่ายเบิดแล้วจ้าเหลือหนูกับน้องสองคนเด้จ้าแม่ ย่าพ่อ
มันก็อุกอังแต่เนาะบัดนี้เนาะ
มาเขียวมาขอดแท้เนาะบัดนี้
เฮ็ดจังไดล่ะแม่ย่า ให้อุไรวันน่ะไปเฮ็ดงานดีบ่
สิไปเฮ็ดงานซั่นบ่ลูก
จ้า
ห่วย มาสร้างว่าแท้เนาะบัดนี้ โอ้ย แม่
สองสี่
หอด
ฮ่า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 
โอ๊ยแม่นมึงสองสองสี่สี่หยังอยู่หัน
เอาข่อยกำลังปรึกษากันอยู่แม่
มึงบ่เดือดบ่ฮ้อนน้ำกูจักหน่อยติ เดี๋ยวนี้แม่
ก็หาเงินกันอยู่นี่แม่
ตอนนี้กำลังหาเงินให้หมู่เจ้าอยู่
หาเงิน
เออ
สู้หาแบบใดหาเงิน
ซื้อเลขเล่าตัว ยังมันรวยเนาะ
ได้และบ่ได้โตดีและบ่
ถามอีนี่เป็นหยังนี่นี่เป็นจังได
สองสองออกมันหันนะแม่
บ่เดือดบ่ฮ้อนน้ำกูจักหน่อยเนาะสูนี่เนาะ อุไลมันสิไปเฮ็ดงานเนี่ยสูสิว่าจังใด
ฮะ
อุไลนี่สิไปเฮ็ดงาน
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะลุยกะเว้าแน่โอ้ยเนาะ
อีนั่นก็บ่เป็นสัตว์
ปานไปอยู่เฮ็ดเดียวกันได้อยู่นี่
กะทาฟังอยู่นี่ล่ะสิให้ไปทั้งใดมาทั้งใดกะบอกมาโลด
เออ
โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไดล่ะเนาะแม่ย่า
สิไปเฮ็ดทางใดล่ะอุไลถามลูกถามผัวเบิ่งและบ่
อุกอังใจคิดกุมหลายเรื่องบ่ทันจา เงินหรือทองเดียวหาบ่ปองมา คือใบไม้ ทั้งความกินความใส่ ในความต้องจับใจ อาขอแบ่งเล็กน้อย เงินทองจากใจสื่อ ทุกวันมือคอยอิ่มกัน เรื่องค่าเทอมลูกนั้น บ่ทันใจมีไหมอา บอกให้เอาเงินมาจ่ายค่าเทอมเดือนนี้ มันเต็มที่เบิดเงินใส่ ไปยืมไผเพื่อนสิจ่าย อันลูกแม่ถูกรีทาย ใบประกาศบ่ได้ คงอายเพื่อน แม่นหมูเขา นี่นา เอาจากสื่อสารไอ้ชายโยง ไอ้สิว่าจังไหน ถ้าหากอุไรวันนา
โอ้
สิขอไอ้ชายโยงนี่ไปเหตุการณ์เหตุงานทั้งกรุงเทพกรุงไทย ไอ้สิว่าจังไหน
โอ้ยเนาะ เมียถามเฮาจนพอพ่ออยากตายไปโลกใหม่ ท่านสิห้ามเงินสิใส่กะบ่มี โอ้ยจะสิว่าจังใดใจพี่ไส้ยงก็บ่อยากให้อุไลไปดอก พี่ไส้ยงคิดฮอดยังสิคิดน้ำลูกน้ำเต้าอีก ซอยเว้าน้ำข่อยแน่ล่ะแม่ซอยเว้าซอยข่อยแน่แม่
อืม เว้าพื้นแม่แม่ก็บ่อยากให้ไปแหละลูกเอ้ยผัวกับเมียอยู่ห่างกันมันบ่แม่นแนวปานใดเลยแม่ว่านั่นแม่ก็คืนน้ำอยู่นั่นล่ะแต่ว่าขั้นบ่ไปนี่เนาะค่าเทอมลูกก็จังสิเอาใส่ค่าอยู่ค่ากินแต่ละมื้อนี่กับข้าวกับน้ำก็มีแต่แนวได้ซื้อซั่นเด้อชายง แม่ว่านั่น ก็ให้อุไลไปซะลูกล่ะ มันก็บ่ได้ไปผู้เดียวดอกก็จะให้อีลุยนั่นล่ะไปเป็นหมู่นั่นก็ได้
เออเขาสิไปน้ำมันดอกแม่
เบิ่งแย่งกันเบิ่งแย่งน้อง
นั่นล่ะ เนาะ นั่นเห็นบ่แม่ยาก็เห็นดีนำคันอุไรวันบ่ไป มันก็บ่มีทางใดสิเพิ่งใดล่ะดิไอ้ชะโยง ถึงแม้ว่า อุไรวันสิไปเหตุการณ์เหตุงาน อุไรวันก็ไปแต่โตดอกอาย ใจอุไรวันน่ะ ก็อยู่กับไอ้ชะโยง อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวคือเก่านั่นละอาย ไอ้บ่ต้องคิดหลายเด้อ
เอา ถ้าอุไรวันตัดสินใจดีแล้ว ก็แล้วแต่อุไรวัน ให้รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อ แต่ท่านสิไป จะไหนก็ให้อ้ายกอดเนี่ยอ้ายคิดฮอด ให้อ้ายกอดเจ้าบาท
เดี๋ยว สิมากวาดหยังตัวหนาโมแท้เดี๋ยวนี้
กอดกระจังกอดดอกโอ้ย
เอ้ย อุไรวัน
บ่เป็นหยังดอกมาอุไรวันให้อ้ายกอดแน่อุไรวัน
เอ้าเอ้า
อุไรวัน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยผ่ามึงเอ้ย
อุไรวันคือกุยแท้
อุไรวัน
เมียมึงนั่นอยู่ทั้งพวน
อุไรวันอยู่พี่แม่อาย
โอ้ย บักตาบอดบอดเห็นมาบอดกูก็คืนอยู่ได้เว้ย
อันท่านนั้นอุทัยเทวีเด้นั่น
อุไรวัน ให้พี่กอดแน่เด้อ
กอดโลดได้ยินว่าไปขออนุญาตพยาบาลฟินแลนด์แล้วบ่แม่นบ่